มา Cry for help
Activate radio transmitter to send a distress
ไม่ทำไรครับ
and prevent the salary from stealing your battery. มันแย่งกันนะนะ เปิดแล้ว Activate radio transmitter โอ้โห เต็มแมป โอ้โหยิงเข้าไป
ก็บอกอยู่แล้วว่าไม่เก่ง first person ก็ชวนเล่นจังเลย ฮึบ
ก็มันมีแค่นี้อะ
เฮ้ยมันคืออะไรวะ
อ๋อ คือมึงต้องยืนเข้าไปยืนในวงเว้ย
เกือบเกือบ
และแม่งแม่งเต็มอ่ะ เดี๋ยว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 
เอ้ยเอ้ยมันคืออะไรวะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน คือมึงต้องฆ่ากูห้ามให้กูเปิดเสาอ่ะ เดี๋ยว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  แล้วทำไมกูวิ่งไม่ได้วะ เดี๋ยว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 อ่ะ ใจ
อ๋อ มันยึดพื้นที่นะ คืออะไรวะ บวกลบบวกลบ
ทำไมเป็นแซมแล้วแม่งวิ่งไม่ได้วะ อ๋อเกมนี้กูเดี๋ยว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 
อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา ไอ้กล้าดิ
กันเอาทะเลเลย
เอาจบแล้วเหรอ
ยัง
มีแค่ที่เดียวเนี่ยนะ
ฮะมันก็มีแบบหลายอันอ่ะก็คือแล้วแต่กูจะเลือกไปเปิดอ่ะ เดี๋ยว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 
จะบังจะไปไหน จะไปไหน Goethe Goethe จะไปไหน โอ้ โอ้โตต่อหน้าเลย
ต้องยืนหลบก่อนตอนนี้ แล้วกูต้องระแวงมึงมาตี
พอ เฮ้ย จะเต็มแล้วนี่หว่า
โอ้เดี๋ยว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 
วอดไม่ทันแล้ว อ่า
อู้อ่ะกูก็เล็งไกลเลย ข้างๆหูกูเลย
แล้วก็มีที่ไหนอีก
เอาของมึงไม่มีขึ้นเป็นสัญลักษณ์ tower ให้อ่ะ
ไม่มีอ่ะ
ของกูมีแบบทั้ง map อ่ะว่ากู
จริงเหรอวะ
คือเหมือนว่ากูต้องเป็นฝั่งแบบเป็นคนไปเปิด
เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งแป๊บนึงเปิดแท็บดูอยู่ โอ้รีบจุยเอาชิบหายจะหล่น
พักผ่อนบ้างเดียวเดียว
ไอ้แม่งยืนเนียนเลยนะมึงโอ้โหยัดแม่เต็มหน้าเลย
Help me please เลือดกูกระจายหน้าสว่าง
ขาวดำเลย
ต้องอยู่ระดับภาคพื้นด้วยนะ เดี๋ยว
ไม่ไม่ได้แดกหรอก
หมดแม็ ก
I got this.
มาพร้อมบูแล้วพร้อมบูแล้ว เดี๋ยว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 
Yeah. วิ่งจ้าวิ่งจ้า เฮ้ยเดี๋ยว เอากลับไปยึดเดิมได้ด้วยเหรอ
ก็ยึดได้เรื่อยๆจนกว่าจะ ถ้าครบก็จะ มึงเล่นอย่างนี้เลย
เขาเปิดทางลับเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวเอ้าชิบหายหล่นน้ำตายเลย อีตัด ก็หนูไม่รู้อะ
อ๋อคือกูเปิดได้สามอันคือกูครบ ชนะมั้งสามในสี่ อยู่ไหนวะ
สามตีลี
ไม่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 ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอา โอ้ชอบมึงเลยนะ
ใจเย็นก่อน โอ้โหนี่แหละว่าใจเย็นก่อน
เออ
ใจเย็นก่อนไง
Got a battery.
แล้วแบบไอ้ที่กูยืนตั้งนานแม่งรถ ให้เห็นใจกูบ้างเถอะ รถแบบไม่เห็นใจกูเลย
เฮ้ยเฮ้ยอ่านะ แน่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  อันเดอร์โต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  ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เอ้ยเชี่ย ไอสัตว์เอ้ยอุตส่าห์ยืนชาร์จไปตั้งนาน
ต้องยืนตั้งนาน
มีทางที่มันเร็วกว่านี้ป่ะวะเนี่ย แม่งก็เดินอ้อมซะไกลเลย แอบไหน แอบนี่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ระแวงอีกทาง
ก็ระแวง
แล้วดูแม่งรถอย่างเร็ว
นั่งยองๆแม่งกดหาเลยวะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่แต่แต่เออโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว หัว โอ้โหทำไมตุก
นี่ไม่ได้แดก ไม่ได้แดก
บาง นี่กูเพิ่งเปิดได้เสาเดียว
นี่ไงล่ะ โอ้ โอ้ เสียงคาง เอ้ย มาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว
ไปแล้ว
มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ไอ้เหี้ยแม่งแม่งใช้สเตมิน่าด้วย
ไปมันยิงถังระเบิดไปได้วะ
เอาเอาติดไฟติดไฟเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่กูเห็นภาพหลอนป่ะนี่
การเล่นติด
มายิงไม่โดน
ทำไมตัวกูมันเปราะบางเหลือเกิน
<laughs>
เหมือนโดนกระสุนเฉี่ยวหูไปนัดหนึ่งแล้วกูก็ล้มแล้ว
มันเผอิญ
กูนี่ยิงมึงหมดไปสามแม็กแล้วเนี่ย
เผอิญมันซุก เอ้า ก็กลับไปทางเดิมอะ
แบบเงียบ
เอ้ย เว้ย
ๆอืม
มีดักซุ่มด้วยอ่ะ
เกือบแล้ว
อือหือ แล้วชาร์จไปได้ครึ่งหนึ่งแล้ว
ก็ต้องแบกแบกทางไง
เดี๋ยวเมื่อไหร่จะเกิด
เหี้ยแล้วจุดที่กูต้องยืนนี่คือแบบ โล่งเหลือเกิน เนี่ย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 
เอ้ย มึง เอาคืนมา แน่แน่แน่โว้ย
เดี๋ยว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 
หาแม่งยิงรัวจังวะ อ๋อ
จนที่สุด
What the fuck
เดี๋ยวอีเหี้ยเหลือเหลือนาทีเดียวเหลือสองนาที แล้วกว่าจะยึดได้แต่ละฐานกูตีไปครึ่งวันแหละ
เชียร์แล้วโดนยึดไปแล้ว แล้วจะไปยึดคืนได้ปะวะเนี่ย พอเข้าใจเทคนิคการเล่นนิดหน่อย เอาอยู่นู่น
ทำไมมึงเห็นกูง่ายจัง
มันขึ้นตรงหน้าจอกูไง
จะขึ้นเลยว่าแบบกูเข้ามาแย่งแล้ว
อืม ไม่งั้นมึงก็โกงสิ
เหลือเวลานาทีหนึ่ง วิ่งสกไก่ กูไม่เล่นแม่งและอีแซมเนี่ย วิ่งก็อืดโดนกระสุนเฉี่ยวก็ตาย บอดเดียวแล้ว
บดบูบดบู
ระเบิด
บดบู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 โอ้
แม่ง
ตายต่อหน้าเลยแม่ง เอ้ยชิบหายแม่งจะชนะแล้วนี่หว่า
สามสิบวิเดียวเดียวเดียว
Okay, I got the transmitter.
ผลครับ จะทันไหมอ่ะ
น่าจะทันแหละมั้งถ้ากูไปขัดขวางก็อาจจะไม่ทัน
เดี๋ยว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  ซ้ายซ้าย
นี่ไงล่ะ
นั่น ไม่ต้องหวังอะไรแล้ว เวลาเกิดกูก็หมดแล้ว
แย่ชนะมึงครั้งแรกก็จะเล่นมา
ตาต่อไปกูไปเป็นฝั่งมึงแทนเลย
ใช่อ่ะ
เออรู้สึกยังไง
อย่างนี้กูก็ยากอะดิ
งานยาว เก็บไปได้สอง อ้าวไม่มี
อ้าวทำไมมึงทำไมมึงชนะวะ
ฮะ ทำไมกูชนะ
วอด
ฮะ
อ้าว
อ๋อของมึงก็มี quest เหมือนกันนี่หว่ามึงต้องเก็บแบตเตอรี่ป่ะ
ต้องเก็บไปเท่าไหร่อ่ะ
มึงเก็บได้สิบ
ไม่ต้องเก็บไปได้เท่าไหร่อ่ะ
มึงต้องเก็บให้ได้ยี่สิบของกูคือเปิดเสาสามอัน
วอด เดี๋ยวมึงก็ครึ่งหนึ่งกูก็ครึ่งหนึ่งเหมือนกันน่ะอะไรวะ
ไอ้ของสองสาม อ๋อ ยังไงต่ออ๋อ next round
ไม่ยุติธรรมเบย
โอเคเข้าใจโหมดการเล่นนี่แหละ แม่งต้องไปเก็บแบตเตอรี่ของฝั่งตรงข้าม คือเมื่อกี้ถ้าเป็นฝั่งกูกูต้องไปเปิดเสาไงส่วน คราวนี้ไปเปิดเสาแล้ว
อืม
กูต้องไปเก็บแบตเตอรี่ และหน้าจอแม่งไม่มีแบตเตอรี่ขึ้นให้กูดูเลย
Activate those transmitters.
โอ้โห
ไปนี่ก่อนฮะ
Transmitter activating.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว คือกูมีปืนพกไง
คือมีคน
อาวุธหนักกูคือธนูเอ้า
<laughs>
โอ้โหความยุติธรรมอยู่ที่ไหน
เข้ามานะ
จะได้แล้ว แม่งเอ้ย
แอบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเว้ย โอ้ยอุ้ยเสียว
อื้อหือ
อือหือ
ดีจริงๆ
เต็มหน้าเลย
นี่แหละ นั่นแหละกูเจอแล้วกูเจอแบตเตอรี่แล้ว
ออกแค่เก็บแบตเตอรี่อ่ะคุณนึกว่าต้องยึดเสาคืนด้วยนะเนี่ย
เอาเอาเหี้ยเดี๋ยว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  ก็เพิ่งเห็นไง
เอ้ย ไอ้ไอสัตว์มันน่าจะมันติดวะทำไมมันติด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูมีธนู
มันอยู่ไหนทำไมมันติดวะ
อุ้ย
ทำไมมันติดทำไมมันติด โอ้โห เจ็บจน
มึงให้เกียรติไม้คันธนูกูบ้าง
ทำไมภาพหน้าจอมันแปลกๆคิดไปเองปะวะ
แล้วแบตเตอรี่แม่งอยู่ไหนหมดเนี่ยจะดูไหมเนี่ย
อยู่ที่มุมด้านล่างเปล่า
แล้วแบบแม่งต้องหาเองหมด อ๋อคือกูต้องฆ่ามึงเว้ย
เพื่อเอาแบตเตอรี่
ใช่แบตเตอรี่มันจะอยู่ที่ตัว อ้าว แล้วกูจะเปิดยังไงเนี่ย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเกือบตกน้ำ
น่าตกเดี๋ยวทุนเวลาให้กูหน่อย มึงซุ่มกูอยู่ปะนี่ ไม่เอานะ
นี่แหละนี่แหละ นี่แหละธนู
เฮ้ยโอ้โหเกือบโดน
โดดเป็นลิงโดดเป็นลิง
โอ๊ยไอสัตว์มึงเข้าด้านหลังเหรอมึงได้ขี้โกงนี่ว่ะไอหมาลอบกัด
แต่ดู มึงเปิดไปสองแหละ กูมีธนูเงี้ย
หมาลอบกัดกู ไม่ได้กัดธรรมดาด้วยนะ กัดแบบ สัตว์ไม่รู้จะมุกอะไรวะนึกไม่ออก
กัดกร่อย
ไม่ใช่
เอ้าผิดด้านกูก็วิ่งมาสไกล
<laughs> กัดแบบ กัดแบบกัดอะ กัดแบบกัดอะ ดิสกัดติ้ง
ไม่ใช่มั้ง เอ้ย
เฮ้ยเชี่ยเต็มหน้ากูเลยไอสัตว์เอ้ย
เดี๋ยวก่อน ก็แพ้แล้วเดี๋ยวนี้
ยังยังเหลืออีกเสาหนึ่ง
ก็ถ้าเกิดมึงได้สัตว์นี้มึงชนะเลยนะ
ว่า เล่นในฝั่งนี้มันง่ายกว่าว่ะ แต่ว่ากว่าจะยึดได้แต่เสาแม่งก็นานอยู่อะ
ไอแต่ละเสาไม่เท่าไหร่ไง แม่งเสียเปรียบตรงที่กูมีธนูเนี่ยแหละ
<laughs> มันเปลี่ยนอาวุธไม่ได้โว้ย ไอหมารอบกัด
นะ
ครบแล้ว ไอมีเซลเวทด้วย
แล้วทำไมกูมีแต่
โขขาดขาดลอยอ่ะ
ธนู ไทยเลยเนี่ย สุดๆอ่ะเก็บได้อันเดียวกูกูฆ่ามึงได้แค่ครั้งเดียวอ่ะ
<laughs> คือขาดลอยอ่ะ
เฮ้ย เอาเสมอเล่นด่านสุดท้ายอีกรอบเอ้ยเล่นอันสุดท้ายอีกรอบ อันสุดท้ายกูคงจะเป็นตัวยึดฐาน
ใช่แล้วกูต้องไปเอาแบตเตอรี่จากมึง
เหี้ย
โหเงี้ยยากเลยดิ
โอ้โหแล้วมึงยังดีไงมึงเป็นอีกฝ่ายแล้วมึงแบบมีปืนกงปืนกลเนี่ย กูนี่ถือธนูกันว่อนเลย
ไอ้มัน ถ้ากูได้ตัวมึงมากูก็ไม่มีปืนกลเลยดิ
เฮ้ยไม่มันจะเป็นแบบเหมือนโปรไฟล์ของแต่ละฝั่งเว้ยไอตัวเนี้ยมันจะมีเป็นแบบของฝั่งของตัวเองอยู่แล้ว มันจะใช้ของฝั่งตัวเอง
อ๋อ
ของกูเสือกเลือกตัวที่ไม่มีแต่ธนูมา จี จี
มา
ที่
เกมสุดท้าย
กูได้แซมอีกแล้ว
กูได้ตัวเดิมอีกแล้ว
โหแล้ววิ่งอย่างถึกอีแซมเนี่ย
ฮะ โหแล้วไปเอาสักไก่เลยโอ้โหแล้วยิงแล้วยิงดักหน้า
อย่างนี้
แนทเฮ้ยไม่ให้หลอก ไม่ให้หลอกยิงให้โดนเดยิงให้โดนคนไฟบินเว้ย เคยดูเปล่า
ไฟบินตัว
จาพนมอ่ะ
เก็บกระสุนก่อน เดี๋ยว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  เจ็บเจ็บ นั่นไงมันก็ได้ไปละอันหนึ่ง กูนี่เปิดอีกยาว
โอเคจ้า ไหนเสาไหนไอสัตว์เสาเอโคตรไก่เลยอีห่าน เว้ยโดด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 
กูหมดแม่งแหละ
อ๋อ ก็ภาพขาวดำเท่านั้นแหละแม่งดูไม่รู้เรื่องเลย
ทำอะไรไม่ได้เลย
แต่กูเก็บแบตเตอรี่กี่อันวะถึงจะชนะ
ก็คือถ้าเกิด มันก็ต้องปรับเปรียบเทียบเป็นสัดส่วนอะ
หรอ
เอออย่างเมื่อกี้มึงไอ้รอบแรกที่มึงเก็บได้สิบใช่ป่ะก็คือครึ่งหนึ่งแต่ไอ้สองในสามไง เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอ
เอ้ยเอ้าจะปีนทำไมเนี่ย
ไม่ปีนคือกูก็ตายละ
เออ
ไปเลย
โหจังหวะนี้
ไปเลย
จะเอาคืนยังไงครับ เอาจะยิงกู แน่แล้วไม่ยึดอ๋อยึดแล้ว เอาเหรอเอา ทำไมมันระเบิด ตอนกูยิงแล้วไม่ระเบิดวะ
เกมมีความลำเอียง
เฮ้ยเห็นเห็นฮีไม่ได้เลย
เหม็นฮานามิ ที่บำกัง
กำบัง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระสุน อาจจะต้องโดดบ้าง
ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมันไม่กิ้งวะ
งานนี้เวลานี้จะไม่มีการแบบเบรกอะไรทั้งนั้น เยียไปเลย
เฮ้ยไอสัตว์เอ้ยไอสัตว์ดอก
We can do this ไปเลย
อยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้
แย่ ได้
แอน
ได้คืนสักที
มึงต้องฆ่าอีกประมาณ
นะถ้าได้ไปเลย
ให้มันเกินสิบห้า ได้แบตเตอรี่สิบห้าอันคือชนะ
โหสิบห้าอัน
มีเวลาหกนาที
กูไม่ได้ฆ่าเก่งขนาดนั้น เอ้ยโอ้ทำไมกลายเป็นลูกซองวะ What
ข้ามสิแซมดีมากโอ้ยแซมแซมขึ้นไปทำไม โอ้แล้วแม่งต้องยืนอยู่แบบในวงนั้นด้วย คือแม่งอยู่ในแบบแอเรียแบบขึ้นไปข้างบนอะไรแม่งก็ไม่ได้แม่งต้องยืน ลำบากลำบน โอ้โห ยิงติดกระสอบ เปลืองกระสุนไปเนี่ย
สงสัยมานานแล้วเราไม่มีหลอดเลือดของตัวเองใช่ป่ะ
อือฮึ
ดูหน้าจอล้วนเลยอะ
ใช่ ก็ถ้าเกิดหน้าจอแบบกลับมาสดใสเหมือนเดิมก็คือรีเต็ม
อะไรวะ
ถ้าโดดแม่งขี้โกงชิบหาย
อ่ะได้ได้ได้โอ้ยชิบหายมาเปลี่ยนกระสุนแล้วตรงนี้ ทำไม
กูนี่ปืนลั่นเลย
อืมยังให้คนช่วยอีกเนาะ
ที่เก่าเวลาเดิมอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
What
ไฟแม่งลุก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอพื้นที่ให้กูได้ยืนเถอะ
อือขอคืน
ยับเยิน เหลืออีกนิดนึงอ่ะ
ประมาณเหลือครึ่งหนึ่งก็ยังดีวะ
ไม่ได้แล้ว เราต้องปรับไปเป็น ลูกซวง
โอ้ลูกซองเลยอ่ะ
เน้นแบบระยะประชิดอุ้ยเดี๋ยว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 เหลือให้กูบ้าง
โกงว่ะ เว้ย
ยืนนาน เอ้าแม่งยังไม่เปลี่ยนปืนให้กูเลย
เอ้า ตึกริมริมหัวริมกระสอบอีกโอ้
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่
เอาไปเลยไป
กูนี่แทบแทบจะเข้าตีเมืองจันทร์
มีทางเดียวที่ฉันชนะกระโดดบูแม่งเลย
กูในระยะประชิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันต้องชนวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยจะยิงพื้นแรงหนาเนี่ยเฮ้ย
กูนึกว่าหนังอินเดีย
โอ้แล้วก็ตายครับ วอด เดี๋ยวแค่ขี้ติ่งแมวอ่ะแต่ไม่ตาย
หน้ากูดำไปหมดแล้วเนี่ย
งอไปเลยไป
ยังมีโอกาส ไม่มีแหละ เย
ว้อด อีสัตว์ดอก
กรี
ยิงแม่งเลย achievement ปลดล็อกเฉยฮะขนาดว่าแพ้ บอกแล้วยึดเสามาเล่นง่ายกว่า
คืออีกฝั่งแม่งก็ต้องฆ่าไงแม่งต้องฆ่าให้ได้ไง
อืม มา
ได้แบตเตอรี่มาไง
เราถือว่าเราไม่เก่ง one person แค่นี้ก็โอเคแล้ว จบไปแล้วฮะ สามเกม
สิบสองอุ้ยได้ฟาเตอร์มาติอาส
คืออะไรครับ
ได้ปลดล็อกตัวละครให้ซื้อในช็อปใหม่
อ๋อ โอเค ไว้เจอกันใหม่เกมหน้า บ๊ายบาย
ไร